อยู่มา3 ชั่วโมงแล้วทำไมแปลงนี้ไม่มียุงครับ
ไม่มีสักตัว
ไม่มียุงครับ ถ้ามียุงแสดงว่าแม่งมาจากโคราชมาจากชัยภูมิ มาจากหนองบัวลำพูสวนยางจะไม่มียุง แล้วถ้ายุงไม่มีเนี่ยแสดงว่าเราใส่ปุ๋ยคอกได้ที่ เราพ่นน้ำหมักได้ที่ จนยุงไม่สามารถอยู่ในสวนได้เข้าใจไหมครับทีนี้พอยุงอยู่ไม่ได้เพื่อยางก็จะออกดี ดินสะอาด อากาศสะอาด น้ำสะอาดจบ
ความลับก็อยู่ตรงนี้เองนะครับพี่ๆครับ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆพ่นน้ำหมักตามเยอะๆ สร้างดินให้มีชีวิต จนเกิดระบบนิเวศขึ้นมา แล้วจุลินทรีย์ใต้ดินจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับต้นไม้ เมื่อต้นไม้อุดมสมบูรณ์จะสร้างสารไล่ยุงและแมลงออกมาได้ครับ
โอ้ของแท้ครับ นี่อยู่ในแปลงครับ อยู่ในสวนยางพารามาจะ3 ชั่วโมงแล้วนะครับ ดูนะครับ หมุนให้ดู ไม่มียุงครับโคตรโหดครับ ก็เป็นไปตาม พีระมิด Health Plants นะครับ ถ้าต้นไม้สมบูรณ์แบบที่สุดจะเป็นชั้น 4 สามารถไล่แมลงออกจากแปลงได้ครับ นี่ครับคือ perfect shot นะครับแบบ สวนยางพาราที่พึงจะเป็นครับที่สามารถไล่แมลงออกจากแปลงได้คือความสมบูรณ์ขั้นสุดนะครับที่พึงมีเท่าที่ยางพาราจะทำได้ครับ ก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับ
ความลับก็อยู่ตรงนี้เองนะครับพี่ๆครับ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆพ่นน้ำหมักตามเยอะๆ สร้างดินให้มีชีวิต จนเกิดระบบนิเวศขึ้นมา
ใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆรากมันอยู่แค่นี้ รากมันอยู่แค่นี้ นี่ เห็นแล้วใช่ไหม ดินสะอาด อากาศสะอาด น้ำสะอาดจบ